เพราะสัตว์อื่นแม้ไม่ต้องเรียนหนังสือมันก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ และดูเหมือนว่าจะอยู่สบายกว่ามนุษย์เสียอีก เช่นนกเป็นต้น บินไปไหนไปไหนก็ได้ตามปรารถนา ไม่ต้องเบียดเบียนกันแย่งกันในรถประจำทางอย่างที่ลูกเบื่อหน่ายอยู่ เพราะฉะนั้น การศึกษาจึงควรจะมีจุดมุ่งหมายสูงกว่าเพียงเพื่อทำมาหากินแต่ประการเดียว ควรจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีจิตใจสูงเป็นอารยชน คือคนที่พยายามลดละกิเลสอันเป็นสิ่งดึงจิตใจให้ตกต่ำ ทั้งนี้พ่อไม่ได้หมายความว่าการทำมาหากินนั้นไม่สำคัญ พ่อทราบดีว่า ปัจจัยสี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ การขาดแคลนปัจจัยสี่ทำให้มนุษย์หงุดหงิดรำคาญใจกังวลถึงอนาคต และรู้สึกเป็นทุกข์สารพัดเรื่อง แต่การฟุ่มเฟือยในเรื่องปัจจัยสี่ก็ทำให้มนุษย์เสียคนได้ง่ายหรือจะเรียกว่าทำให้คนมีความเป็นมนุษย์น้อยลงก็ได้ จริยธรรมเป็นสิ่งสำคัญในสังคมมนุษย์ แต่มนุษย์มองไม่เคยเห็นความสำคัญของจริยธรรมนั้น คล้ายคนมองเห็นความสวยงามของต้นไม้แต่มองไม่เห็นรากซึ่งสำคัญอย่างยิ่งในความเจริญเติบโตสวยงามของต้นไม้นั้น ถ้าคนไทยทั้งประเทศอดอาหารกันสักวันหนึ่งก็คงไม่เป็นโทษร้ายอะไร ดีเสียอีกที่จะเก็บอาหารไว้ได้ไม่น้อย แต่ถ้าคนไทยทุกคนเลิกถือศีลห้าเพียงข้อใดข้อหนึ่งสักวัน ตัวอย่างเช่นศีลข้อหนึ่ง คนคงฆ่ากันตายเป็นอันมากเดือดร้อนกันทุกหัวระแหง ตัวอย่างนี้ทำให้มองเห็นได้ว่า จริยธรรมเป็นรากฐานแห่งความเรียบร้อยสงบสุขในสังคมเพียงไร ความกตัญญูกตเวทีคือการรู้คุณคนและตอบแทนคุณคนเป็นจริยธรรมสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งควรปลูกฝังให้มีขึ้นในใจของทุกคน ตัวลูกเองก็เหมือนกัน ต้องพยายามจดจำความดีของผู้อื่นที่เขามีน้ำใจทำให้ลูก แต่อย่ารีบร้อนตอบแทนเร็วเกินไปเพราะการรีบตอบแทนเป็นการอกตัญญูอย่างหนึ่ง หมายความว่า รีบตอบแทนให้เสร็จเสร็จไปจะได้ไม่ต้องมีอะไรกันอีกไม่ต้องมีเยื่อใยต่อกัน การตอบแทนบุญคุณคนเป็นสิ่งต้องทำแต่ต้องทำตามโอกาสอันควร โอกาสย่อมมีอยู่เสมอสำหรับผู้แสวงหาโอกาส และไม่ละเลยโอกาสที่มาถึงในการทำความดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลสองจำพวกหาได้ยากคือ 1. บุพการี ผู้ทำอุปการะให้ก่อนคือทำความดีให้ด้วยใจเมตตากรุณาหวังความสุขต่อเรา 2. กตัญญูกตเวทีต่อผู้อุปการะที่ท่านทำให้และตอบแทน ที่ว่าหาได้ยากนั้นเพราะมีน้อย ลูกลองคิดดูว่า ในจำนวนพลโลกประมาณ 3-4 พันล้านคนเวลานี้ มีกี่คนที่ทำอุปการะแก่ลูกด้วยน้ำใจอันงาม ด้วยความรักและปรารถนาให้ลูกเป็นสุข ยิ่งคนกตัญญูกตเวทียิ่งหาได้ยากขึ้นไปอีก ใน100 คนพันคนจะเจอสักคนหนึ่งกระมัง ลูกหลานส่วนมากก็จ้องแต่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีทรัพย์สมบัติและชื่อเสียงยศศักดิ์ บางทีเขาอาจกตัญญูต่อทรัพย์สินของท่านดอกกระมัง ส่วนพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ไร้ทรัพย์สิน ไม่ค่อยมีลูกหลานคนใดเอาใจใส่เหลียวแล คงปล่อยให้ลำบากยากเข็นไปตลอดชีวิต พอเจ็บป่วยกินอะไรไม่ได้แล้วก็เอาของไปให้กินกันอย่างล้นหลาม พอตายก็เศร้าโศกเสียใจคร่ำครวญรำพันอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ลูกต้องมองดูธรรมชาติให้ดีแล้วเอาอย่างธรรมชาติ เช่นที่ดินซึ่งแตกระแหง เมื่อเราหยดน้ำลงไปมันดูดซึมเอาไว้หมดเพราะมันกำลังขาดแคลนและต้องการน้ำอย่างยิ่ง แต่ถ้าลูกเอาน้ำสักถังหนึ่งเทลงในแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีความหมายอะไร ลูกจะทำความดีอะไรขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจและด้วยเหตุผลบริสุทธิ์ ก็จะได้รับประโยชน์และได้รับผลอย่างบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน ความไม่กตัญญูนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เองในสันดานของคน เปรียบเหมือนต้นหญ้าซึ่งมีอยู่ดกดื่น ถอนทิ้งแล้วก็ขึ้นอีก ไม่ปรารถนาให้ขึ้นก็ขึ้น แต่ความกตัญญูกตเวทีนั้นเปรียบเหมือนดอกกุหลาบ ต้องทนุบำรุงรดน้ำพรวนดินระวังรักษาจึงจะขึ้นสวยงามได้ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้น เรื่องความกตัญญูจึงเป็นสิ่งที่จะต้องสอนกันให้รู้ด้วยการชี้โทษของความอกตัญญูและชี้คุณของความกตัญญู ปลูกฝังโดยวิธีทำตัวอย่างให้ดูในเรื่องของความกตัญญูกตเวที เมื่อเป็นดังนี้คนถ้าไม่ใจหินจริงๆก็ย่อมสามารถเพาะความกตัญญูกตเวทีให้เกิดขึ้นในใจได้ พ่อพูดกับลูกมายืดยาวแล้วขอพูดเป็นประการสุดท้ายว่า ขอให้ลูกตั้งใจที่จะเป็นคนดีหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้ เวลาเปิดเทอมแต่ละครั้งนั้นควรใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการอ่านหนังสือต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเพิ่มพูนความเข้าใจในปัญหาต่างๆลูกสามารถคุยกับนักปราชญ์ได้ทุกคนโดยการอ่านหนังสือของท่าน ข้อเขียนหรือบทความของท่าน พยายามปฏิบัติตามคำแนะนำตักเตือนสั่งสอนของท่าน แล้วลูกจะไม่เสื่อมมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทุกวัน อย่าฆ่าเวลาหรือพลาดเวลาเสีย คนใดฆ่าเวลาบ่อยๆเวลาจะย้อนกลับมา มาฆ่าเขาให้เป็นคนตายทั้งเป็น โดยเป็นคนอยู่อย่างไร้ประโยชน์ กลับเป็นโทษแก่ตนเองและสังคมอีกด้วย พ่อและแม่ไปอยู่ต่างจังหวัดเพียงชั่วคราว อีกไม่นานนักเราจะได้อยู่พร้อมหน้าทุกคน ทั้งจันลอยรวมพรนันทิยาและลูก เป็นความอบอุ่นและผาสุกของครอบครัวที่จะได้อยู่พร้อมหน้ากันและมีความระลึกถึงกันอยู่เสมอระหว่างพ่อแม่และลูกๆคุณแม่ฝากความรักและระลึกถึงมายังลูกทุกคนด้วย ด้วยความรักและปรารถนาจะให้เป็นสุข พ่อ จดหมายฉบับที่สี่ จากแม่ถึงนันทิยา นันทิยาลูกรัก นานแล้วที่แม่ไม่ได้เขียนจดหมายถึง แต่แม่ก็พูดกับลูกอยู่ทุกวันพูดอยู่ในใจ เมื่อได้ยินได้ฟังหรือได้เห็นอะไรอันเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลูกแม่ก็นึกถึงลูก ความหวังประโยชน์ต่อลูกซึ่งมีอยู่ในจิตใจของพ่อแม่นั้นมากมายมหาศาลเพียงไร พ่อแม่ทุกคนย่อมทราบดี เวลานี้ของทุกอย่างขึ้นราคาไปมาก รายจ่ายทางบ้านก็เพิ่มมากขึ้น ถึงอย่างไรพ่อและแม่ก็ได้ตั้งใจแล้วว่า จะส่งลูกให้ศึกษาเล่าเรียนให้ถึงระดับที่พอจะประกอบอาชีพได้โดยสะดวก ขอให้ลูกสบายใจในเรื่องนี้ อาชีพครูอย่างแม่มีแต่เงินเดือน จะมีรายได้ด้วยการสอนพิเศษบ้างก็เพียงเล็กน้อย แต่ภาระที่ต้องใช้จ่ายนั้นมีมากมายเหลือเกิน นอกจากในครอบครัวและเรื่องการศึกษาของลูกๆยังมีเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งมีอยู่เสมอ จะต้องเสียเวลาและเสียเงินมิใช่น้อยเหมือนกัน ร่างกายของทุกคนมีความบกพร่อง เมื่อมีหลายๆคนก็ยิ่งบวกความบกพร่องมากขึ้น จะต้องช่วยเหลือซ่อมแซมให้พอใช้การงานได้ต่อไป เพราะเราต้องอาศัยร่างกายทำงานอยู่ ปัจจัยสี่จึงนับว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อชีวิต นอกจากนี้ยังมีการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสังคมอีกเป็นอันมาก เช่น เรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน คนนั้นเจ็บคนนี้ป่วยคนโน้นเข้าโรงพยาบาล พ่อแม่ของเขาเจ็บป่วยหรือตายแต่งงานลูกขึ้นบ้านใหม่ไฟไหม้บ้านเปิดร้านทำธุรกิจและอื่นๆ ซึ่งเมื่อเขาบอกแล้วก็ต้องไปเองบ้างใส่ซองช่วยไปบ้าง ลูกลองคิดดูว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องทางวัดทางศาสนาก็ต้องช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ เช่น การบวชนาค ทอดผ้าป่า ทอดกฐิน สร้างนั่นสร้างนี่ ซึ่งมีอยู่เสมอไม่สิ้นสุดลงได้ เพราะที่สร้างใหม่ก็ทำกันไป ที่สร้างไว้แล้วนานๆ เป็นของเก่าทรุดโทรม จะต้องบูรณะซ่อมแซม จะให้ท่านทำอย่างไร ปล่อยไว้ให้พังลงมา ชาวบ้านก็ติเตียนว่าไม่รู้จักรักษา อยู่วัดปล่อยให้วัดเสื่อมโทรม ครั้นจะบูรณะซ่อมแซมก็ต้องเรี่ยไรชาวบ้าน ซองผ้าป่าและการขอบริจาคจึงเดินชนกันอยู่เสมอ ชาวบ้านก็รู้สึกว่าทางวัดมีกิจกรรมด้านนี้มากเกินไป เป็นการรบกวนเขา ทางวัดก็ไม่ทราบจะทำอย่างไร เรื่องดำเนินอย่างนี้เรื่อยมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน สังคมของเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่อย่างนี้ตลอดมา ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้ แม่จึงใคร่ขอร้องให้ลูกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ประหยัดและอดออม ไม่ฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ ความฟุ่มเฟือยยังจะสร้างนิสัยเสียติดตัวไปด้วย เป็นตัวอย่างทางไม่ดีแก่พี่น้องเพื่อนฝูงด้วย ประหยัดนั้นคือการบริโภคใช้สอยไม่ให้สูญเปล่า กินและใช้ให้คุ้มค่า คุ้มราคาของมัน ถ้าลูกไปกินข้าวกับเพื่อน หรือกินคนเดียวก็ตาม สั่งของมาแต่พอกิน ไม่ให้เหลือทิ้ง เมื่อจะซื้อของใช้ก็ต้องคิดอีกหลายๆครั้ง ว่าเป็นสิ่งจำเป็นต้องมี ต้องใช้จึงซื้อ ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงเกินไป เพราะอาจเกินจำเป็นสำหรับเขา แต่ถ้าซื้อแต่ของราคาถูกเกินไปก็อาจเสียเร็ว ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ กลายเป็นใช้ของแพงไป เข้าลักษณะที่ว่า คนจนใช้ของแพง คนรวยใช้ของถูก ในการซื้อของนั้น ควรมุ่งเอาประโยชน์ในการใช้งานเป็นสำคัญ ความสวยงามเป็นอันดับรองลงมา เมื่อซื้อมาแล้วต้องถนอมใช้ให้ได้นานที่สุด ของเก่าที่เราใช้อยู่นั้น ราคาไม่เท่าไรก็จริง แต่ถ้าเราไปซื้อของใหม่ใช้ประโยชน์ได้อย่างเดียวกัน ก็จะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นอีกมากทีเดียว เพราะฉะนั้นอะไรที่พอใช้ได้ก็ให้ใช้ไปก่อน จนกว่ามันจะใช้ไม่ได้จริงๆแล้วจึงค่อยเปลี่ยน ไฟตั้งโต๊ะที่โต๊ะเขียนหนังสือของแม่นั้น ลูกก็เห็นว่ามันเก่าเพียงใด แม่ใช้มาประมาณ 17-18 ปีแล้ว เห็นยังใช้ได้อยู่ แม่ก็ใช้ไป พ่อของลูกให้เปลี่ยนหลายครั้งแล้ว แต่แม่ก็ขอไว้ใช้ก่อน จนวันหนึ่งมันหักลงมาเหมือนกิ่งไม้แห้งที่ทนอยู่ไม่ได้อีกต่อไป แม่จึงยอมเปลี่ยน และซื้อมาใช้ใหม่ในราคาเพียง170 บาท คิดว่าคงใช้ไปได้อีกไม่น้อยกว่า15 ปี สมมติว่าใช้ได้ถึง17 ปี ก็ตกปีละ10 บาท เกินคุ้มทีเดียว ตู้เย็นที่บ้านเราก็เก่ามากแล้ว แม่จำได้ว่าใช้มาประมาณ20 ปีมาแล้ว เคยส่งซ่อมเพียงครั้งเดียว ตอนนี้ยังใช้อยู่ พ่อของลูกร่ำร้องจะให้เปลี่ยนใหม่มาตั้ง 3-4 ปีแล้ว แต่แม่บอกว่ายังใช้ได้อยู่ก็ขอใช้ไปก่อน ใช้ไม่ได้จริงๆเมื่อไหร่ก็ขอเปลี่ยนใหม่ แต่จนถึงวันที่แม่เขียนจดหมายถึงลูกนี้ ตู้เย็นใบนั้นของเราก็ยังใช้ได้ แช่อะไรก็ยังเย็นสมความต้องการ ทั้งน้ำและอาหารทุกชนิด ตู้เย็นเก่าใบนี้ ถ้าจะขายแลกเปลี่ยนก็คงได้ราคาไม่เกิน500 บาท แต่ถ้าเราไปซื้อใหม่ก็ไม่น้อยกว่า 7,000 บาท ลูกจะเห็นว่าการใช้ของอย่างประหยัดนั้นเขาใช้กันอย่างไร ไม่ใช่พอมีเงินก็จะซื้อของใหม่ โดยทิ้งของเก่าให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ของใหม่นั้นซื้อได้ทันทีถ้ามีเงินพอ ไฟฟ้าก็ดี พัดลมและตู้เย็นก็ดี เมื่อมีกำลังทรัพย์พอหาซื้อหาใช้ได้ก็ขอให้ซื้อเถอะ เพราะเป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวัน ไม่ควรตระหนี่เหนียวแน่นเสียจนเป็นอยู่อย่างฝืดเคืองลำบาก และไม่ควรฟุ่มเฟือยจนไม่รู้จักค่าของสิ่งของเงินทอง ซึ่งหามาได้โดยยากลำบาก